Life is unjust.
ก็สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็อยู่กับพี่ยูนะคะ วันนี้ค่ะ ก็อย่างที่ทุกคนได้เห็นนะคะ นี่ก็เป็น skin ใหม่ค่ะของ Nakroth ซึ่งวางขายนะคะ ตั้งแต่วันที่ สิบ เมษายนจนถึงวันที่ สิบสี่ ซึ่งวันนี้วันที่พี่ยูลงคลิปนะคะ มันเป็นวันที่ สิบ เอ่อ สิบเจ็ด แล้วนะคะของเดือนเมษาซึ่งมันก็ผ่านมา สาม วันนะคะ แต่ว่าวันนี้พี่ยูไม่ได้มาทำกิจกรรมใดๆทั้งสิ้นหรือไม่ได้มาเอ่อสอนน้องๆนะคะ เกี่ยวกับทริคของการซื้อหรืออะไรต่างๆนานาแต่ว่าวันนี้เราจะมารีวิว skin กันค่ะทุกคน ก็จะบอกว่า skin นี้เป็น skin ที่ค่อนข้างคุ้มค่ามากๆเลยนะคะ เพราะว่าเนื่องด้วยจาก skin เนี่ยค่อนข้างสวยแล้วก็มีเอฟเฟกต์เสียงมาให้ด้วยนะคะ ซึ่งเขาเคลมมาว่าเสียงของเจ้าตัวนี้จะมีความคมชัดขึ้นนะคะ แล้วก็เอ่ออะไรหลายๆอย่างนะคะ คือมันคุ้มค่ามากกับ ราคาแค่ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า คูปองนะคะ ใช่แล้วค่ะทุกคนฟังไม่ผิดนะคะ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า คูปองเท่านั้นนะคะ จากราคาปกติเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดร้อยสิบ คูปองนะคะ โอ้โห ได้มาแค่ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า เป็นใคร ใครจะไม่ ซื้อล่ะ ถูกไหมล่ะ ขนาดพี่ยูไม่ได้เล่น Nakroth นะคะ พี่ยูก็ยังต้องซื้อเก็บไว้เลย เพราะว่ามันค่อนข้างถูก แล้วมันก็อยู่ในช่วงที่ว่า เขาเอามาเทอ่ะ เราก็ต้องซื้อ <laughs> ถูกไหมคะ ก็วันนี้นะคะ พี่ยูจะมารีวิว skin ให้ดูกัน ซึ่งเจ้าตัว skin เต็มๆเนี่ยก็อย่างที่ได้เห็นนะคะ ว่ามันจะเป็นอ่าตามสูตรของ Nakroth เหมือนเดิมนะคะ ไอตัวเนี้ยพี่ยูก็ไม่รู้ว่าเรียกอะไร แต่เขาจะมีเป็นรูปหัวฉลามเนี่ยอยู่ที่ทั้งสองข้างเลยนะคะ ของไอตัวเนี้ยพี่ยูไม่รู้ว่ามันเรียกว่าอะไรวะ เรียกไม่ถูก จะเรียกว่ามีดหรือดาบหรืออะไรของมันก็ไม่รู้นะ อันนี้ต้องขออภัยจริงๆสำหรับใครที่เล่น Nakroth แล้วก็รู้ว่าอาวุธของ Nakroth เนี่ยเรียกว่าอะไรเนี่ยบอกพี่ยูด้วยนะคะ แต่ความเท่ของเจ้า Nakroth อยู่ที่ตรงนี้ค่ะทุกคน พี่คิดว่าจะเป็นแว่นนะคะ แว่นตาในช่วง หน้าร้อนนะคะ อาบแดดแบบนี้ ซึ่ง skin ตัวนี้มันก็จะคล้องจองกับ skin ของน้องคีล่านะคะ แล้วก็มีตัวที่อยู่ในเอ่อ summer เหมือนกันนะคะ อย่างเช่นพวกเตี่ยวเซียน เอ่อไวโอเลต แล้วก็จะมีตัวที่ล่าสุดที่เพิ่งขายไปก็คือจะเป็นตัวแก๊กนะคะ ซึ่ง skin ที่อยู่ใน summer เนี่ยจะเน้นความ สวยสดงดงามนะคะ แล้วก็ส่วนวิวทิวทัศน์เนี่ยก็จะเน้นไปทางชายหาดแล้วก็ทะเลแบบนี้เลยนะคะ คือพี่ยูชอบอะไรรู้ไหม พี่ยูชอบแค่รองเท้าที่เหลือก็คือก็โอเคก็ก็สวยอยู่ แต่ชอบความเป็นรองเท้าที่มันดูเหมือนเหมือนมนุษย์จริงๆอ่ะ <laughs> เออชอบตรงนั้นแหละ แล้วคือความเป็นกางเกงเนี่ย คิดว่าน่าจะเป็นกางเกงว่ายน้ำนะ คือสวยมาก ก็ skin นะคะ มันก็จะคล้ายๆกับตัวพวกเอ่อ คีล่า ซึ่งมันเป็น skin ที่ออกมาพร้อมกันกับของน้องคีล่านะคะ ก็เอฟเฟกต์เสียง แล้วก็เอฟเฟกต์ใดๆที่เขาได้เคลมไว้นะคะ
What a cute bear,
ก็ เหมือนกัน น
isn't it?
ี่ ซึ่งมันเป็น skin คู่นะคะ คือถ้าใครมีงบประมาณนะคะ ก็สามารถซื้อได้ของน้องอยู่ในราคา สองร้อยเก้าสิบเก้า นะคะ จาก ห้าร้อย นะ ถ้าจำไม่ผิดนะคะ ของน้องคีร่า แต่ว่าของคีร่าเนี่ย อย่างที่เห็นเมื่อกี้ คือน้องมีอุ้มเจ้าตุ๊กตาฉลามมาด้วย ซึ่งก็อย่างที่พี่ยูบอกว่าเขามาเป็นคู่นะคะ ก็คือสองคนนี้ก็น่าจะเป็นคู่กันนั่นเอง ก็ถ้าใครนะคะ มีงบประมาณเหลือนะคะ แค่ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ก็ซื้อเก็บไว้ แต่ว่าตอนนี้ไม่ทันแล้ว เพราะว่ามัน อ่า หมดโปรโมชั่นแล้ว แต่เชื่อว่า พี่ยูเชื่อว่าเขาจะต้องเอามาลงขายอีก แต่อาจจะไม่ใช่ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า คูปองนะคะ อาจจะเป็นตัวราคาเต็มก็คือเจ้า เจ็ดร้อยสิบ คูปองนั่นเอง แต่ถามว่าสำหรับพี่ยูนะ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า คือคุ้มมากกับ skin ที่ได้เอฟเฟกต์เสียงมาแบบนี้นะคะ ก็ เอ่อ เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงนะคะ สามารถคอมเมนต์ไว้ได้ด้านล่างคลิปได้เลยนะคะ ก็วันนี้พี่ยูไปแล้วนะคะ ก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ ถ้าใช่ก็กดแชร์ฝาก follow เอ่อ แฟนเพจนะคะ พี่ยูด้วยก็คือเพจยูเองนะคะ สตรีมทุกวัน สองทุ่มเป็นต้นไปนะคะ แล้วก็ฝากกด subscribe นะคะ Channel ยูเอง CH ให้ด้วยนะคะ ทางช่องทาง YouTube ลิ้นพันกัน วันนี้ก็ไปแล้วค่ะทุกคน บ๊ายบาย